โอเคก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผม imochy อีกเช่นเคยเนาะวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเลนส์ของ Canon แล้วกันนะครับในวันนี้นะว่าสำหรับคนที่กระโดดจะมาเล่น Canon หรือว่าคนที่จะเริ่มซื้อกล้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมาเล่นแบรนด์ Canon เนี่ยณตอนนี้ณปัจจุบันในปี 2025 เนี่ยมีเลนส์ไหนของ Canon ที่น่าเล่นบ้าง หรือจะไปเล่นเมาส์ EF จะไปเล่นเมาส์ RF หรือจะเป็นอะแดปเตอร์แปลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้จะมาอัปเดตในปี 2025 ให้ฟังกัน ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็ประสบการณ์การใช้งานของผมเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้มีศัพท์เทคนิคหรือว่าอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่แน่นมากนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แก้ไขกันใต้วิดีโอได้ วันนี้เราเอามาเอา feeling กันล้วนๆเลยนะโอเค วันนี้ที่จะพูดก็จะมีทั้งเมาส์ EF แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็จะมีเมาส์ RF ในปัจจุบัน ก็เดี๋ยวแยกย่อยกันตามไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแนะนำเกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อกล้อง Canon มาตัวหนึ่งเนี่ยเราเลือกกล้องได้แล้ว แต่ว่าเราจะเลือกเลนส์ในการเริ่มต้นในการถ่ายภาพเนี่ยเราควรที่จะซื้อเป็น EF หรือเราควรที่ซื้อเป็น RF นะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเนาะโอเค อันดับแรกเราไปเริ่มต้นก่อนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเมาส์ Canon มันมีเมาส์อะไรบ้าง เอาที่นิยมในหลักๆเลยนะครับก็จะมีเมาส์ Canon EF นะครับ EF เนี่ยก็คือเป็นเมาส์ที่ใช้กับ DSLR ของกล้อง Canon ในสมัยก่อน แล้วก็จะมี RF เมาส์นะครับที่เป็นเมาส์ของ mirrorless ของทาง Canon แล้วก็เมาส์อีกเมาส์หนึ่งก็จะเป็น EOS M นะครับก็จะเป็นเมาส์เอาไว้ใช้กับพวกกล้องตระกูล M Series ต่างๆ หลักๆเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ 3 เมาส์นะครับของทาง Canon เนาะอันนี้คือจะเป็นแบบตรงค่ายนะครับเราไปเริ่มกันที่ EF เมาส์กันก่อน EF เมาส์เนี่ยเป็นเมาส์ที่ใช้กับ DSLR ในกล้อง Canon สมัยก่อนเนาะซึ่งถ้าใครเคยเล่นกล้องมาก็จะรู้กันดีว่าเมาส์ EF เนี่ยนะครับมีเลนส์ให้เลือกเยอะมากมายก่ายกอง มีครบทุกช่วงมีจนเกลื่อนไว้ด้วยซ้ำมีทั้งแบบว่าขอบเงินใช่ไหมแล้วก็จะมีขอบแดงนะครับหรือเลนส์ L เลนส์ prime ที่เราเรียกกันนั่นแหละทีนี้พอมาในปัจจุบันปี 2025 แล้วเนี่ยนะครับ Canon เนี่ยคือเขาไม่ได้พูดเองหรอกแต่ว่าเราดูจากตลาดเนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาคงไม่ได้พัฒนา DSLR ออกมาแล้วแหละเขาคงจะไปพัฒนาเรื่องของ mirrorless ละก็คือสายการผลิต DSLR เนี่ยก็จะหยุดชะงักลงนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะออก 1DX ออกมาอีกหรือเปล่า แต่ว่าถ้ากล้องระดับแบบ mid range นะครับอย่างพวก 6D Mark II เขาคงไม่มี Mark 3 ละ 5D Mark IV ก็คงไม่มี Mark 5 ละอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยพอ DSLR มันเลิกผลิตไปปุ๊บเนี่ยนะเลนส์ก็โดนลอยแพอย่างเลนส์ EF เนี่ยโดนลอยแพแน่นอนไม่มีเลนส์ตัวใหม่ออกมาแน่นอนในตระกูล EF นะครับดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเลนส์ EF เนี่ยก็เลยขายสู่ตลาดเนี่ยเยอะมากนะครับในราคามือ 2 ซึ่งหามือหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าของ rare น่าจะหาแทบไม่ได้แล้วนะครับณปัจจุบันก็คือมือ 2 กันแบบเต็มระบบแน่นอน ทีนี้เหมือน Canon เขาวางการตลาดมาดีครับ ก็คือแบบเอ้ยถ้าเราออกกล้อง mirrorless มาเนี่ยแล้วเลนส์เรายังไม่ได้ออก RF มาเยอะเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะเขาก็เลยออกตัวแปลงมานะครับที่มีชื่อว่า EF2 EOS R นะครับก็คือเป็นอะแดปเตอร์แปลงจากเลนส์ EF นะครับให้เอามาใช้กับกล้อง mirrorless ของทาง Canon ได้นั่นเองก็ใช้ประโยชน์จากของเก่าที่มีนั่นแหละ แล้วก็ข้อดีงามของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็คือมันได้ ทุกอย่างมาเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบโฟกัสต่างๆ มันทำให้เลนส์เนี่ยทำงานได้เต็มระบบมากๆผ่านตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทาง Canon นะครับว่าแบบอย่างน้อยคุณก็ทำให้มันทำงานได้เต็มระบบ แล้วก็แปลงใช้กันได้อะไรอย่างนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับพี่ๆหลายคนรวมถึงผมเองด้วยนะก็ใช้ตัวแปลงนะครับตัว EF to EOS R เนี่ยในการใช้งานอยู่นะครับอย่างเลนส์ที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นเลนส์ EF อยู่ ก็ใช้งานได้เต็มระบบเรื่องของ auto focus ต่างๆ นานาเนี่ยนะครับมันทำงานได้เลยความคมความอะไรเงี้ยมันมาครบเต็มฟังก์ชันนะครับดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีช่างภาพหลายๆคนที่เลือกใช้เลนส์ EF มากกว่าเลนส์ RF เหตุผลแรกที่เลือกใช้เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของราคานี้เป็นเรื่องหลักๆ คนที่ใช้ค่ายหนอนจะรู้กันดีว่าโอ้โหเลนส์ RF เนี่ยปัจจุบันเนี่ยแม่งแพงซะเหลือเกินแพงชิบหายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลนส์ขอบเงิน หรือไม่ว่าจะเป็นเลนส์ขอบแดงเนี่ยราคา to the moon สุดๆ แล้วช่างภาพนะฮะฐานะร่ำรวยแบบพวกเราเนี่ยจะเลือกยังไง ก็ต้องเลือกเลนส์ EF สิครับ <laughs> นะโอ้โหบอกเลยว่าเลนส์ EF เนี่ยในราคามือ2เนี่ยเลนส์ขอบ L อะอย่างเลนส์16 35 f 2.8 L อย่างของผมที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับราคามือ2เนี่ยไม่ถึง 20,000นะคุณได้เลนส์เกรด prime ที่แบบเคยเป็นอดีตตัวท็อปของสมัย DSLR มาใช้ แล้วคุณเอามาใช้กับกล้อง mirrorless ในปัจจุบันผมบอกเลยว่ามันรับงานเพียงพอแล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นช่างภาพที่แบบว่าถ่ายรูปมานานหรืออะไรเงี้ยพี่ๆวงการช่างภาพเนี่ยเขาจะรู้กันดีว่าเฮ้ยเราไม่ได้ต้องการเลนส์ที่มันแบบ over acting อะไรขนาดนั้นอะคือแบบมึงไม่ต้องคมมากมึงไม่ต้องแบบโอ้โหโฟกัสเร็วขนาดนั้นก็ได้นะกูขอแบบกลางๆ แบบเอาดีๆอ่ะก็พอนะความคมเอาประมาณนึงก็พอ แต่ขอราคาให้ย่อมเยาหน่อยแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วเลนส์ EF มันก็เลยเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์พี่ๆช่างภาพหลายๆคนนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีbudget นะหรือว่าอยากได้ความคุ้มค่าของการแบบซื้อเลนส์มาเติมแล้วก็ใช้ในการถ่ายภาพเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเลือกเลนส์ EF กันเนาะผมเคยเจอพี่คนหนึ่งนะครับที่เราไปถ่ายรูปนี่แหละแล้วเราก็เจอกันแล้วก็นั่งคุยกันนะเขาบอกว่าเออผมอะไม่ซื้อเลนส์ RF เลยนะ ผมซื้อ EF ครบทุกช่วงเลย 24 70 50 1.2 85 1.2 อะไรเงี้ย70 200เงี้ยผมใช้เป็นเลนส์ EF ทั้งหมดแล้วภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็ตอบโจทย์เขาแล้ว เอาไปเข้าโปรแกรม Lightroom เนี่ยต้องลดความคมลงมาอีกด้วยซ้ำนะเขาบอกว่าเขาใช้งานแค่นี้เพียงพอทำงานได้คุณภาพเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใช้ RF เนี่ยคุณภาพเนี่ยมันอาจจะได้ดีกว่าเดิมก็จริงแต่ลูกค้าเขาไม่ได้แบบไม่ได้สนใจเรื่องตรงนั้นอะเออแล้วแบบต้นทุนในการที่เราซื้อเลนส์มาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับเพราะว่าอย่าง 50 1.2 เนี่ยมือ 2 มันขายกันอยู่ประมาณแบบ 26,000 ประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็น RF 50 1.2 เนี่ยมือ 2 ยังขายกันอยู่ 50,000เนี่ยราคามันเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วเวลาคุณไปรับงานเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเรารับงานเท่าไหร่เออเรารับงานยังไงอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเลนส์ EF ก็ค่อนข้างที่จะนิยมมากๆในปัจจุบันในปี 2025 นี้ ซึ่งผมไม่ได้แบบบอกว่า RF มันไม่ดีนะยังคุณคิดอย่างนี้ไว้ก่อนเลยว่า RF เนี่ยมันดีกว่า EF อยู่แล้วนะครับมันคือคนละขั้นกันเลย แต่ EF อ่ะถึงแม้มันจะด้อยกว่า RF ก็จริง แต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เลนส์ prime มันทำได้นะครับมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่คุณยังสามารถเอาเลนส์ตัวนี้ไปรับงานถ่ายภาพได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเลนส์ EF เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเนี่ยขอแค่เป็นขอบแดงเนี่ยนะครับมัน ทำงานได้ดีนะครับแล้วเอาไปรับงานได้ทั้งหมดเลยนะครับเอาจริงไม่จำเป็นต้องขอบ L ก็ได้ขอบเงินก็ได้นะครับบางตัวก็ยังเอาไปใช้งานถ่ายรูปเนี่ยได้เลยอันนี้ต้องอยู่ที่สเกลงานของเราและความพึงพอใจของเราเนาะก็ต้องบอกกันตามตรงว่าถ้าเกิดคุณใช้เลนส์ RF มาก่อนแล้วคุณมาใช้ EF อะคุณจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจเพราะคุณเคยใช้ของดีมาก่อนพอคุณกลับมาใช้ของที่มันแบบมันก็ดีเหมือนกันแต่แค่ดีไม่เท่าตัวที่เคยใช้อะคุณก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมเลนส์มันไม่ค่อยคมเฮ้ยทำไมมันโฟกัสไม่ค่อยไวอะไรเงี้ยซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วมันก็โฟกัสไวแล้วความคมก็ดีแล้วแต่แค่คุณเคยใช้ของที่มันเคยดีมาก่อนมันก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกแตกต่างแค่นั้นเองนะครับนี่คือผมเล่าทั้งในมุมของคนที่แบบผมใช้ RF มาแล้วผมใช้แบบขอบ L มาแล้วแล้วผมก็มาใช้ EF นะครับผมรู้สึกถึงตรงนี้ได้เลยแต่ว่าพอเราใช้งานได้แบบคล่องแล้วเนี่ยเราใช้ไปเรื่อยเนี่ยนะครับเราก็จะรู้แล้วแหละโอเคมันก็ใช้งานได้แล้วก็ลูกค้าก็แบบไม่ได้มีความแตกต่างอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับอันเนี้ยก็ต้องแล้วแต่คนจริงๆเนาะซึ่งผมก็จะแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบช่างภาพเริ่มต้นหรือว่าอยากจะงอกเลนส์ที่มันไม่ได้แบบแพงมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับเลนส์ EF ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆในการที่เราจะเพิ่มเข้ากลุ่มของเราเนาะอย่างของผมเนี่ยนะครับก็มีตัวที่เล็งไว้เพราะว่าอย่าง 50 1.2 หรือ 85 1.2 เนี่ยยังไงผมก็คงจะไม่ไปซื้อเมาส์ RF หรอกเพราะว่าผมรับงานทีนึงเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นที่ท่านต้องใช้เมาส์พวกนั้นอะผมใช้แค่ EF 50 1.2 อย่างเงี้ยผมก็ถ่ายลูกค้าออกมาแบบสวยละนะครับหรือว่าใช้ 85 1.2 เนี่ยนะครับก็ถ่ายลูกค้าออกมาได้โอเคแล้วลูกค้าก็ถูกใจคือถ้าแค่ลูกค้า happy อะผมโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบลูกค้าบอกว่ามันไม่คมเลยมันไม่อย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมลงทุนไปซื้อ RF แต่อันนี้คือไม่มีลูกค้าคนไหนติงรูปออกมาลูกค้าโอเค happy หมดผมก็แบบใช้ก็ใช้อันเนี้ยถ้าลูกค้า happy เราจะเปลี่ยนทำไมใช่ไหมฮะเราก็แบบใช้อันนี้แล้วก็ลูกค้าพึงพอใจในผลงานเราในสเกลงานเราเท่านี้เราก็โอเคละดังนั้นเนี่ยเลนส์ EF เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ที่เป็นตัวเลือกของช่างภาพสายหนอนหลายๆคนเลยเพราะว่าก็ต้องว่ากันตามตรงว่าปัจจุบันเนี่ยเลนส์ RF มันออกมาเยอะพอสมควรเรียกได้ว่าครบทุกช่วงแล้วแต่ราคาก็ยังสูงอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับเลนส์ขอบเงินของ RF บางตัวเนี่ยนะครับมันซื้อเลนส์ L ของ EF ได้เลนส์ Prime ของ EF ได้อย่างเงี้ยบางคนก็ไปเอาเลนส์ Prime เพราะว่าด้วยความแบบขอบแดงอะไรเงี้ยด้วยความที่คุณภาพอะไรเงี้ยนะครับมันแบบราคาเท่ากันแต่ว่าคุณได้ขอบแดงอะไรประมาณนี้มันก็แล้วแต่การชั่งน้ำหนักของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะอันนี้คือในส่วนของ EF ข้อดีของ EF คือณปัจจุบันนะราคาถูกนะครับแล้วก็เป็นเลนส์เกรดโปรเลนส์เกรด prime ของทาง Canon แล้วก็มีระยะช่วงให้เลือกเยอะมากมายตั้งแต่ Fish Eye ไปจนถึง Telephoto นะครับมีให้เลือกเยอะมากในตลาดเนี่ยถ้าคุณซื้อเป็นใน Marketplace นะคือคุณสามารถได้ครบทุกช่วงในงบ100,000อะกลับกันถ้าเกิดคุณไปซื้อ RF นะคุณอาจจะได้แค่ตัวเดียวหรือ2ตัวด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ลองชั่งดูสำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าลองเลนส์ EF ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีงบเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองขยับไปเป็น RF ก็ได้นะโอเคอย่างต่อมาที่อยากจะพูดนะครับก่อนที่จะไป RF เมาส์ก็คือเรื่องของ อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์นี้ขออนุญาตพูดนิดหนึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับมีให้เลือกซื้อมากมายก่ายกองนะครับทั้ง Third Party แล้วก็ทั้งแบบของในค่ายนะครับถ้าผมแนะนำถ้าคุณจะซื้อนะครับผมแนะนำให้ซื้อของในค่ายดีที่สุดนะครับ Canon มันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะขี้งกพอสมควรนะครับถ้าคุณหรือว่าคุณไปซื้อของค่ายนอกมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาหรือว่าเลนส์มันอาจจะทำงานไม่เต็มร้อยนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมแนะนำให้คุณซื้อเป็นแบบในค่ายดีกว่าตัว EF2 EOS R อย่างเงี้ยนะครับมือหนึ่งก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทก็สำหรับผมแล้วผมมองไม่แพงนะ มือ 2 ก็ขายกันอยู่ประมาณ 3,000 อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวให้คุณเลือกอย่างมี Control Ring นะฮะเป็นอะแดปเตอร์แบบพ่วง Control Ring มา อันนี้ก็จะยิ่งแบบราคาสูงขึ้นไปอีก ซึ่งมันจะทำให้เลนส์ EF ของคุณเนี่ยนะครับเหมือนเลนส์ RF ก็คือมี Control Ring ไม่ว่าคุณจะเอาเลนส์ EF ตัวไหนมาใส่เนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถ Custom Control Ring มันได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอัปเกรดจากตัวอะแดปเตอร์ basic พื้นฐานนะอันนี้ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อในค่ายนะครับเพราะว่าอันนี้คือพูดไว้ก่อนเพราะว่ามีน้องเนี่ยนะครับเขาทักมานะว่าจะซื้อเป็นของ third party ดี หรือว่าจะซื้อเป็นในค่ายดีนะครับแล้วไหนๆเราทำคลิปนี้มาแล้วเราก็จะพูดในคลิปนี้เลยว่าถ้าคุณจะซื้ออะแดปเตอร์แปลงเลนส์ให้ซื้อของค่ายดีที่สุด คือเลนส์อย่างเงี้ยเราไม่เกี่ยงเลยเลนส์เนี่ยคุณจะไปซื้อ third party ก็ได้ หรือคุณจะใช้ในค่ายก็ได้ แต่อะแดปเตอร์เนี่ยถือว่าผมขอนะครับอะแดปเตอร์ผมถือว่าผมขอว่าให้ซื้อเป็นของในค่าย ไม่ว่าจะเป็นของ Canon ก็ตามหรือคุณใช้ Sony ก็ตามหรือคุณใช้ Nikon ถ้ามันมีอะแดปเตอร์ในค่าย ผมแนะนำให้ซื้อของในค่ายนะครับเพื่อที่จะใช้เลนส์ได้เต็มประสิทธิภาพสุดแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีแบบเออลง error code อะไรเงี้ยบางทีมันเป็นที่ตัวอะแดปเตอร์เลนส์มันทำให้ตัวเลนส์กับตัวกล้องทำงานไม่สัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กันปัญหาตรงนี้ไว้ก่อนเนาะโอเค ในส่วนของอะแดปเตอร์ประมาณนี้ต่อมา RF mount นะครับ RF mount ที่จะพูดเนี่ยนะฮะก็สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยใช้เนาะ RF mount เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ที่ผลิตออกมาเพื่อใช้กับ mirrorless ของทาง Canon นะครับไม่ว่าจะเป็น APS-C หรือว่าจะเป็น full frame ก็ตามเนาะ RF mount เนี่ยนะครับข้อดีของ RF mount เลยก็คือว่าคุณภาพ quality ต่างๆ และชิ้นส่วนที่ยัดเข้ามาในเลนส์เนี่ยนะครับให้มาแบบจัดเต็มโดยที่ไม่กักเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ element ต่างๆนะครับชิ้นกระจกนู่นนี่นั่น เรื่องของความคม เรื่องของโฟกัสนะครับเรื่องของ multi function นะครับไม่ว่าจะเป็น control ring ไม่ว่าจะเป็น macro ไม่ว่าจะเป็น stabilizer นะครับคือเขาให้มาจัดเต็มค่อนข้างเยอะเลย ฟังก์ชันทั้งหมดที่ว่ามานี้แน่นอนครับให้มาเยอะขนาดนี้ก็ต้องมาพร้อมกับราคาที่รุนแรงพอสมควรนะครับในเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเลนส์ Canon เนี่ยจะออกแต่เลนส์ prime มาก่อนแปลกไหมปกติแล้วเนี่ยเวลาเราออกเลนส์แบบสมมติว่าถ้าคุณทำค่ายกล้องใช่ไหมเราก็ควรที่ต้องออกเลนส์แบบเลนส์พื้นฐานมาก่อนนึกออกปะเลนส์ถูกๆมาก่อนแล้วก็ค่อยมาออกเลนส์ segment แพงใช่ปะแต่อันเนี้ย Canon นะครับตอนที่ทำ mirrorless มาเนี่ยออกเลนส์ prime มาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาออกเลนส์ขอบเงินเลนส์ basic เนี่ยทีหลังนะซึ่งมันนานมากเว้นช่วงระหว่างเลนส์ L ที่มันออกมากับเลนส์ขอบเงินอะแม่งประมาณเกือบ2 ปีได้มั้งคือมันนานมากนะครับแล้วก็เลนส์ prime เนี่ยที่ออกมาเนี่ยราคาหูฉีกสุดๆถ้าย้อนไปสมัย EF เนี่ยนะครับเลนส์ prime เลนส์ L ของ Canon เนี่ยเมื่อก่อนมันจะราคาประมาณ 5-6 หมื่นประมาณนี้ไม่เกินไม่น่าเกินนี้ แต่พอมันเป็น mirrorless นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยค่าเงินด้วยวัตถุดิบที่หายากหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับออกแต่ละตัวมานี่ไม่มีต่ำกว่า 60,000 เลย 60,000 70,000 80,000 100,000นะครับยิ่งประกันสูงเนี่ยเกือบแตะแสนทุกตัวเนาะซึ่งมันก็แบบบ้ามากนะครับแล้วก็มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีแบบเงินไปซื้อเนาะก็เลยเกิดการใช้ crossover กันนะฮะก็คือใช้กล้อง mirrorless แต่ว่าต่ออะแดปเตอร์ใช้เลนส์ EF เอาอย่างน้อยก็ยังใช้เลนส์ในค่ายอยู่แล้วความเหลี่ยมของ Canon ก็คือไม่อนุญาตให้ third party ทำเลนส์ด้วยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะยังมีให้เห็นแพร่มๆอยู่นะครับอย่างพวกซัมยังนะครับอย่างพวกยังโน หรือว่าพวก third party แบรนด์อื่นๆเนี่ยมันยังมีทำมาอยู่ แล้วก็เหมือนกับทีนี้ Canon เหมือนไม่ให้ทำละนะครับให้ทำมาช่วงแรกแล้วก็ไม่ให้ทำแล้วก็เพิ่งจะปี 2025 นี้นะครับที่ Canon เพิ่งจะอนุญาตให้ third party ทำอาจจะเป็นเพราะว่านั่นแหละคนย้ายค่ายเยอะนะเพราะว่านางชอบแบบขี้งกไงนะ Canon อันนี้พูดไว้เลยนะครับนางชอบขี้งกก็เลยแบบว่าคนอื่นย้ายออกหมดนะครับก็เลยอนุญาตให้ third party ทำแล้วแล้วก็จะได้เห็นแบบเลนส์ third party ออกมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย third party ที่ทำออกมาก็จะเป็นเซนเซอร์ APS-C ซะส่วนมาก Full Frame ยังไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นนะครับแล้วก็ Canon ก็ออกลายขอบเงินมาเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีเนาะในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกล้อง Canon ในปี 2025 เนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยเลนส์ RF ของทาง Canon เนี่ยเรียกได้ว่าครอบคลุมเกือบจะทุกระยะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นระยะ ultra wide เนาะ16 อย่างเงี้ยก็มี 16 28 f 2.8 ออกมา หรือจะเป็น 16 ธรรมดา f 2.8 ก็มีนะครับ หรือว่าเลนส์ระยะ normal ก็จะมี 28 70 2.8 นะครับ ที่เป็นขอบเงินที่จะเพิ่งออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะมี 70 300 ที่กำลังจะออกมานะครับ เป็นระยะ telephoto อะไรเงี้ย มี 85 f2 มี 50 1.8 มี 35 1.8 ณ ปัจจุบันเนี่ยเลนส์ขอบเงินของทาง Canon ที่เป็นเมาส์ RF เนี่ยมีออกมาครบทุกช่วงแล้ว ก็สามารถเลือกจัดสรรได้เลย แล้วก็เลนส์ขอบแดงนะครับที่ราคาแบบว่าค่อนไปทางสูง แต่ว่ายังพอซื้อไหวเนี่ยนะครับก็มี 24 70 2.8 เนาะมี 16 35 2.8 นะครับ มี 70 200 2.8 แล้วก็ 70 200 f4 ก็มีมาให้เห็น แล้วก็ 24 105 f4 อันนี้ก็คือจะเป็นเลนส์แบบเป็นขอบแดงที่ราคายังพอเอื้อมถึงได้นะครับ แล้วก็ High Pace Price เลยเนี่ยนะครับ เลนส์ที่มันเกินแสนเนี่ยเนาะ ก็จะมี 28 70 f2 นะครับ มี 24 105 2.8 ก็จะมี 2 ตัวนี้นะ ถ้าผมเท่าที่ผมจำได้นะ ก็จะมี 2 ตัวนี้ที่ราคาแบบค่อนข้างโดด แต่ว่าซื้อตัวเดียวจบนะครับ อย่าง 24 105 2.8 นี่คือตัวเดียวจบจริงๆ จบทั้งกระเป๋าตังค์ <laughs> แล้วก็จบเรื่องการใช้งานด้วยเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยใครที่ย้ายมา Canon ณ ปัจจุบันหรือซื้อกล้องใหม่เป็นกล้อง Canon นะครับ แล้วกำลังคิดว่าแบบมันจะมีเลนส์ให้ฉันซื้อไหมนะ ฉันกังวลเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ณปัจจุบันมีเลนส์ขอบเงินที่ราคาย่อมเยาเนี่ยนะครับให้ซื้อละ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ย่อมเยาสำหรับทุกคนเนาะ เพราะอย่าง 28 70 2.8 มันก็เปิดตัวมา 30,000 อย่างเงี้ย ก็อาจจะลองไปดูพวกแบบ 35 1.8 ไหมหมื่นต้นๆอะไรอย่างงี้นะครับ คือถึงแม้ว่าราคามันจะย่อมเยากว่าเลนส์ขอบแดงของทาง Canon ที่เป็น RF แล้วเนี่ย มันก็ยังราคาสูงอยู่ ถูกสุดของเลนส์ Canon ที่เป็นเมาส์ RF ขอบเงินน่าจะประมาณ 7,000 ป่ะ ไอตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ย 70 300 เนี่ยนะครับ รู้สึกจะ 7,900 เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อเลนส์เนี่ยต้องมีเงินหลักหมื่น อย่างต่ำเลยคือหมื่นถ้วนนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำที่คุณจะต้องมีเผื่อซื้อเลนส์สักตัวหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ว่าคุณซื้อกล้องมาแล้วคุณจะคิดว่าเดี๋ยวเก็บเงินสัก 3,000 4,000 มาซื้อเลนส์ RF Canon เนี่ยมันไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตระกูล RF เนี่ยยังไงต้องมีหลักหมื่นแน่นอน อันนี้คือเราพูดถึงเลนส์ที่มันเอาไปใช้งานได้จริงนะ ที่ไม่ใช่แบบว่าซื้อมาแล้วก็แบบโอ้โหใช้แล้วก็ไม่ได้ไม่ดีอะไรเงี้ย อันนี้คือเราพูดถึงว่าเอาแบบดีๆแบบใช้งานได้อะยังไงก็ต้องกำเงินหมื่นไว้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีงบจริงๆนะครับไม่เป็นไรนะครับยังอาจจะไม่ต้องใช้ RF ก็ได้ไปใช้ EF ก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับอย่าง 50 1.8 เนี่ย EF เดี๋ยวนี้เหลือ 2,000 กว่าเองมั้งนะครับ 24-105 อย่างเงี้ยราคาต่ำกว่าหมื่นแล้วนะครับที่เป็น F4L ก็ได้เลนส์แบบระยะ normal นะครับตัวดีๆเอาไว้ใช้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเมาส์ RF เนี่ยก็มีให้เลือกจัดสรรเยอะมากนะครับผมก็ถือว่า happy แล้วนะในปี 2025 ก่อนหน้านี้นี่คือพวกผมนี่คือโอ้โหลำบากลำบนมากๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยก็จะมีให้ support ละถ้าเป็นเซตที่แนะนำนะครับเซตแบบอเนกประสงค์เลยนะแบบใช้ได้ทั่วไปเลยเนี่ยก็จะมี Canon R8 บวกกับ 16 28 2.8 กับ 28 70 2.8 คุณมีแค่ 3 ตัวเนี้ยคือคุณจะรับงานก็ได้ หรือคุณจะเอาไปใช้ถ่ายท่องเที่ยวก็ได้ 3 เซตเนี้ยก็ราคาจะตกอยู่ประมาณเกือบแสนอยู่แสนอยู่ แต่ว่าคุณใช้แล้วจบ 3 ตัวนี้คุณเอาไปรับงานได้สบาย คุณเอาไปท่องเที่ยวได้สบายเลยนะครับนี่คือพูดถึงว่าเซตสำหรับช่างภาพนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบคุณจะใช้ แต่จะเอาไปดัดแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือในมุมความคิดของผมนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเป็นเมาส์ EOS M นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้กับพวก M50 M10 อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ผมอ่ะก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะมีเมาส์ตรงเนี้ยนะครับ เอาไว้ใช้กับพวก Canon Series M ต่างๆนะ อันนี้ก็จะสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์แปลงด้วยนะสำหรับตัวเมาส์ตัวนี้ ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้เยอะอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะมีในซีรีส์ของตรงนี้ด้วย ก็สาวๆเขาคงจะชอบกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ APS-C นะครับ เป็น EOS M เมื่อก่อนนี้ดังมากนะ M50 เนี่ยคือแบบเป็นแบบตัว mirrorless แรกๆของทาง Canon ที่ออกมาเลย ประมาณนี้ ซึ่งสรุปโดยรวม wrap up อย่างนี้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย Canon มีทั้งหมด 3 เลนส์นะครับ หลักๆเลยก็จะมี EOS M นะครับ แล้วก็จะมี EF นะครับที่เป็นเลนส์ที่ใช้สำหรับ DSLR แล้วก็จะมี RF ที่เป็นเลนส์เอาไว้ใช้กับ mirrorless ของทาง Canon นะครับ แต่ถ้าเอาแบบดังๆ หลักๆเนี่ยก็จะมี EF กับ RF นั่นแหละนะครับ แล้วก็กล้อง mirrorless ของทาง Canon เนี่ยนะครับสามารถใช้เลนส์เก่าๆ อย่าง EF ได้ผ่านอะแดปเตอร์แปลงที่มีชื่อว่า EF to EOS R นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ APS-C หรือว่าจะเป็นเซนเซอร์ Full Frame นะครับ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ และอะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถใช้งานฟังก์ชันของเลนส์ได้เต็มระบบโฟกัส ความคมกันสั่นนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดคุณใช้อะแดปเตอร์ในค่ายนะ แล้วก็ซีรีส์ RF เนี่ยนะครับก็มีทั้งขอบเงินขอบแดงนะครับ แล้วก็เลนส์ขอบเงินเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาครบทุกช่วงแล้วให้เลือกจัดสรรกัน แต่ราคาก็ยังแตะหลักหมื่นอยู่นะครับ ก็เผื่อเงินไว้ด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับเลนส์ third party เนี่ยก็เริ่มทำเลนส์ของทาง Canon มาละ แต่ว่าก็จะส่วนมากเป็น APS-C ซะส่วนมาก Full Frame เนี่ยอาจจะต้องรอปลายปีเนาะ ใครที่กำเงินไว้ แล้วก็คิดว่าจะซื้อเลนส์ใหม่อะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถยังทนได้อยู่นะครับยังเก็บได้ก็อยากให้รอก่อนนะครับเผื่อปลายปีอาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์นะอย่าง Sigma เงี้ยผมก็รอดูอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้กันสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้เนี่ยก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับมาพูดคุยกันนะครับก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ครับผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นพี่ครับผมคิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับสามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะโอเค วันนี้ผมimochyก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ